สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่พาชิมพามาแถวหลังสวนกันค่ะ แนะนำร้านใหม่ WASHOKU นั่นเองนะคะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ LUXX Hotel ค่ะ ก็อยู่ตรงข้ามกับไวบิดกันเลย นั่งรถไฟฟ้ามาที่ชิดลมนะคะ แล้วก็ลงฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลชิดลม นั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าแท็กซี่เข้ามาก็ได้นะคะ ร้านนี้ก็มีเมนูหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งที่เป็น SASHIMI นะคะ หรือว่าจะเป็น SUSHI รวมถึงราเมงด้วยนะคะ เปิดมีรอบกลางวันกับรอบเย็นค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็ตกแต่งแบบน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะคะ ก็มีที่นั่งอยู่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วย ส่วนใครอยากจะจัดเลี้ยงนะคะ ที่นี่เขาก็มีบริเวณชั้น2บริการเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นตู้แช่สำหรับ SASHIMI ของสดต่างๆนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเอ็งกาวะนั่นเองค่ะ ที่เป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่เลยนะคะ ครีบปลาตาเดียวละลายในปากกันเลย ส่วนเมนูมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีเมนูอะไรอร่อยๆกันบ้าง เมนูนี้นะคะเป็นเมนู recommend กันเลย เป็นเอ็งกาวะนะคะ ก็ถือว่าเป็นครีบปลาตาเดียวส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็พอเข้าปากเรานะคะ พร้อมกับข้าวแล้วนะคะ ละลายไปเลยค่ะ ต้องไปลองสักครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะ เป็นข้าวหน้าเนื้อนะคะ มัตสึสกะนั่นเอง มีความมันเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเทมปุระด้งนะคะ ข้าวหน้าเทมปุระค่ะ ทอดมาแบบกำลังดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนชามนี้ใครที่มานะคะ มื้อกลางวันเนี่ยขายดีมากๆ เพราะว่าเป็นราเมงยักษ์ค่ะ น้ำซุปแบบข้นแต่ว่าไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะ มีไข่ต้มมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีผงตัวแป้งเทมปุระมาด้วยนะคะ ก็เส้นก็นุ่มดีค่ะ ใช้ได้ มาต่อกันที่เมนู Dragon on Fire นะคะ เมนูนี้เป็นคล้ายๆกับมากินะคะ แล้วก็มีทูน่าอยู่ด้านบน มีไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ราดด้วยซอสมายองเนสนะคะ รสชาติก็หวานมันค่ะ แต่ว่าก็ไม่เลี่ยนเกินไป ทานคู่กับขิงจะอร่อยมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะที่เมเม่รอคอย SASHIMI แซลมอนนะคะ เมเม่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็เมนูที่ชอบก็คือ SASHIMI นั่นเอง ดูลายที่เนื้อปลาแซลมอนสิคะ มันน่ากินมากๆเลยทีเดียวค่ะ ยั่วน้ำลายสุดๆไปเลย และเมนูปิดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่นันมากๆเลย เป็นสุดยอดของบกนะคะ อย่างเนื้อมัตสึสกะ แล้วก็สุดยอดของทะเลนะคะ อย่างโอโทโร่นั่นเอง ประกบกันเป็น1ชิ้นนะคะ สุดยอดมากๆ รสชาติก็ ล้ำลึกจริงๆล่ะค่ะ ใครสนใจนะคะ ลองแวะไปที่ WASHOKU ได้เลยนะคะ